โอเค สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะฮะผมหมอคิมจะมาพูดถึงการลงท้าทาย แต้มนะครับ แล้วก็ท้าทายอันดับเนาะมันจะมีวันจันทร์กับอังคารนะครับ ซึ่ง จริงๆเป็นอันที่ ไอ้ท้าทายจันทร์อันดับเนี่ยเรียกว่า ถ้าไม่ได้แต้มสูงไม่เป็นไรนะไม่ได้ขั้นสูงๆไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า มัน นะครับอันดับ 40 กับ 11 ถึง 50อะผมว่ามันไม่ได้ต่างเท่าไหร่มันก็ได้กล่องกล่องหนึ่งกับไอตัวกล่องรางวัลในพวกนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งอันเนี้ย มันมีไอ้กล่องนี้ครับมันมีกล่องมันมีผนึกที่มันเป็น legend ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะไปอัพเดมิโลซันอัพไนฟอลหรืออะไรก็ได้อะไรเงี้ยครับหรือว่าคุณจะไปแลกก็ได้ ซึ่ง แต่ละอาทิตย์เนี่ยอาวุธก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่างวันนี้วันจันทร์ก็เป็น Duelist นะครับเป็นแต้มนะครับ มันก็จะมีแต้มอย่างเงี้ยนะครับ ถึงขั้นนี้ส่วนไอเดมิโลซันเนี่ยนะครับมันจะเป็นวันจันทร์เนี้ยนะครับมันเป็นการท้าทายอันดับนะครับ ซึ่งตอนนี้ผม 3 อยู่นะฮะคือต้องบอกว่าค้อนลอยเดมิโลซันเนี่ยของผมแบบอัพไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ที่ลงเอาใช้ค้อนพิษลงด้วย แต่ว่า ได้เลดี้เทล่ามาใหม่นะครับ แล้วก็มีตัวโล่มันก็เลยเล่นง่ายขึ้นนะครับ มัน combo เยอะดีเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ เอาเดี๋ยวจะพูดเรื่องไอ้ท้าทายแต้มก่อนนะท้าทายแต้มเนี่ยกับท้าทายอันดับเนี่ยมันจะยากง่ายไม่เท่ากัน ท้าทายแต้มง่ายกว่านะคือฝั่งซ้ายจะง่ายกว่า ซึ่ง ทุกคนควรเก็บให้ครบนะครับ อย่างน้อยเก็บไอ้ potion เนี่ยให้ครบเนี่ยเห็นไหมมันได้แต้ม skill ได้อะไรแบบเนี้ยผมว่าทุกคนควรทำให้ถึง 70,000นะครับ ส่วน ไอ้ท้าทายอันดับเนี่ยอันนี้แล้วแต่ละกันแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่อัพ skill เพราะอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้อัพเยอะ regen ผมมี1ด้วยเห็นไหมมัน48 53มันก็ง่อยๆมันก็ประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ regen มันเห็นไหมมัน1อ่ะผมก็เลยไม่ได้ใช้เนื้อออกปะก็เลยใช้ตัวพิษแล้วก็ไป boost กับไอตัวเนี้ยนะครับ boost มันโจมตีพิษกับไอตัว Wing Lord Poison Ring นะครับแล้วก็ดีเจเทล่าเดี๋ยวลงให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงส่วน อันนี้นะครับนะอันนี้เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับว่าวิธีลงมันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็ใช้ไอตัว โล่บ่อยนะครับนะเดี๋ยวเราดูไอ้ท้าทายแต้มก่อนแล้วกันเพราะมันง่ายนะครับเนาะอันนี้อะไรก็ได้นะครับ ก็ผมก็ลองไปเรื่อยครับ <laughs> ลองแตกไปเลยแต่จริงๆก็ใช้ตามสายนั่นแหละถ้าปกติก็ใช้ตามสายก็ใช้อันเนี้ยนะครับ แต่ว่าก็ลองไปเรื่อยอ่ะ ยังไงมันเกิน 70,000 อยู่แล้วก็เลยลองไปเรื่อยครับไอ้ค่าข้างเนี่ยจริงๆมันก็ อันนี้เอาไป adapt ใช้ได้นะครับ ถ้าใครแบบคือมันจะอยู่ที่การใช้ skill ใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวก่อนให้ดูแล้วกัน มันจะอยู่ที่การใช้ skill ใช่ไหมถ้าใช้ skill ถี่ได้มันก็จะทำให้เราเนี่ยออก skill ได้บ่อยใช่ไหมแล้วก็จะทำ ตีมอนแบบได้ง่ายนะครับ เวลาเราตีพวกนี้นะครับ ก็ พยายามนะครับ ดูระยะของ skill อะไรแบบนี้กับไอ้พวก กับตัวไอ้พวกนี้ให้ดีว่ามันกระจายอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ จริงๆมันต้องจับมารวมกันเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ skill ที่มันเหมาะกับมันนะครับเช่นอีป้าเทามันพอมารวมกันก็จะโดนจับแบบ อะไรอะ โดนจับมามัดรวมกันได้เลยประมาณนี้นะครับเนาะ จริงๆคือแบบพยายามรวมกลุ่มมันให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าถ้ามันแบบมันไปกระจายกันอยู่ใช่ไหมฮะเราต้องเดินไปตีอ่ะบางทีเราต้องเดินไปตีเดินไปอย่างเงี้ยบางทีก็เดินไปชอแช่ชอแช่แล้วก็ถอยออกมาเอาชิบหาย นะครับ ซึ่งแบบ ถ้ามันแบบอยู่ห่างกันนะแล้วแบบเวลาเรา skill มันจะโดนไม่ครบนึกออกไหมดังนั้นบางทีเราก็ต้องแบบไปลากมาเหมือนลากมอนนะครับนะแล้วก็ skill แต่ละ skill ของแต่ละอาวุธเนี่ยมันต่างกันนะครับบางอันเราอาจจะไม่ต้องยิงครบชุดก็ได้นะครับอย่างเช่น wave แรกๆมันอ่อนใช่ไหมพอ wave แรกๆมันอ่อนนะครับมันไม่จำเป็นต้องแบบอ้าวเฮียตายละคือมันไม่จำเป็นต้องแบบไปใช้ skill ครบเซตแบบโอ้จะต้องแบบทั้งทุ่มทั้งปาอย่างเงี้ยมันเสียเวลาครับเราต้องลงมาให้เร็วที่สุดบางทีเตะแล้วก็แล้วกันตายก็ตายไปหวานไปอะไรเงี้ยครับเนาะ นะครับ skill ของสหายเนี่ยจริงๆแล้ว มันจะช่วยหยุดเวลาได้นะครับแต่ใช้ไม่ง่ายนะครับมันก็จะมีเวลาของมันเนาะ นะครับ ผมใช้เจเลดี้เทล่านะครับอย่างที่เห็นทุกคนน่าจะพอเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ <laughs> คือ combo มันถี่ combo แม่งถี่นะครับตรงนี้มันใช้ได้ไม่เห็นไหมพอมันติดไฟเนี่ยพอมันติดไฟเดี๋ยวเจเลดี้เทล่ามันก็ปล่อยมันก็แต่มันตายแล้วตายยังวะ อ๋อตายแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง คือ Lady Terra เนี่ยมันใช้ผมแบบติดใจเลยเมื่อกี้นะครับเพราะว่ามันน่ะ combo กับไอตัวของโล่ไฟใช่ไหมพอโล่ไฟมันก็ออก skill พอแม่ง ติดน้ำแข็งแม่งก็ออก skill คือ skill แม่งโคตรถี่เลยแล้วแม่งก็เสริมแก่งธาตุด้วยนะครับก็คือ enchant พลังโจมตีธาตุนะครับซึ่งมันไม่ได้เฉพาะเรานะครับไอเลดี้เกก็ได้ด้วยนึกออกปะคือเจ๊มันเป็นผมว่าแม่งเป็นสาย sup แล้วก็สายแบบปล่อยรัวๆคือเห็นไหมว่า Lady Terra ผมอะผมไม่ได้ใช้แบบว่า ไอ้นี่เลยนะ แทบไม่ได้ใช้ skill หลักมันเลยนะขี้เกียจกดมันผมเล่นใน pad ไงมันไกลมือประมาณนั้นแหละเนี่ยจริงๆไม่ต้องทุ่มก็ได้นะเนี่ยเห็นปั๊มเสียเวลานะครับโล่ชาร์จเนี่ยถ้าใครมีโล่ชาร์จโล่ regen นะครับก็ เนี่ยบางทีก็ ชาร์จไม่ต้องแบบไม่ต้องสุดก็ได้ครับมันตายอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้ามันตัวแบบ wave แรกๆใช่ไหมฮะ นะครับเนี่ยพอมันติดไฟเห็นปะอีเจมันก็ปล่อยพลัง <laughs> เห็นไหมแม่งปล่อยโคตรถี่เลยทีชิบหายปล่อยกันไปปล่อยกันมาแบบเนี้ยแล้วแบบพอมันปล่อยพลังใช่ป่ะแม่งก็เสือกติดน้ำแข็งแล้วติดน้ำแข็งอีเลดี้เกก็ปล่อยพลังอีกคือแม่งแบบ combo แบบตลอดเวลาเนี่ยแล้วโล่ไฟคืออาวุธอะตอนนี้เราไม่มีอะไรที่มันเป็นไฟเลยเข้าใจไหมฮะแต่ว่ามันมีโล่ไฟไง มาใช่คือมันไม่ได้แบบผมไม่ใช่ตะเกียบไฟอะไรแบบเนี้ยนะประมาณนั้นนะครับมันก็จะมี combo ที่เกิดจากอีปะเทานะครับแล้วก็ทำให้เลดี้เทล่ามันกระตุ้นท่ามันมาขึ้นมาไอ้ร้อนและเย็นร้อนและเย็นเนี่ยมันใช้บ่อยมากเลยนะครับส่วนเห็นไหมเห็นมันคีอะไรของมันเนี่ยมันก็มาเรื่อยๆอ่ะเนี่ยนะครับส่วนถ้าแบบเห็นไหมถ้าศัตรูมันติดไฟอ่ะมันก็จะโดนเลดี้เทล่าเก็บอีกทีหนึ่งนะครับงั้นบางทีผมไม่ได้ชาร์จเต็มที่นะผมชาร์จเบาๆนะครับแล้วให้เจ๊มันมาเก็บเนี่ยผมก็แอะแค่เนี้ย ว่ากันไปไหมมันก็ติดบ่อยอะครับแล้วเวลายิงมันเป็น skill หมู่อะแม่งแบบผมว่าอีเจเนี่ยใช้ได้เลยนะ แม่งแบบใครแบบว่าคิดจะแบบเอานางมันมา ใช้แบบเหมือนเอามาซื้อดีไม่ซื้อดีเนี่ยครับผมแนะนำว่า แม่งประโยชน์เยอะอยู่ประโยชน์เยอะอยู่นะครับเห็นไหม นะครับเวลาเราตีนะครับลืมพูดไปไอ้ด่านที่มันเป็นด่านที่มันมีบอสอะ wave 4อะครับ ผมสังเกตนะว่าจริงๆอะคือเราไม่ต้องตีหนอนทุกตัวเลยนะครับให้พยายามตี harpy อะเดี๋ยวบอสมันจะเกิดเร็วนะครับพอบอสเกิดเร็วปุ๊บเราจะผ่านด่านได้คือเกมคือไอการท้าทายครับ สำคัญคือเรา นี่กูกดหมดเลยกดมั่วหมดเลยเพราะว่ายังไงผมถึง 70,000 อยู่แล้วมันง่ายครับอันเนี้ยท้าทายอะไรอะ แต้มมันง่ายครับอันดับอะยากคืออย่างเงี้ยเวลาที่เราแบบ เราเคลียร์มอนเร็วอะครับเราก็มีโอกาสไปด่านถัดไปใช่ไหม skill แบบแต้มมันก็จะเยอะขึ้นคือแบบคนที่แบบได้ 70,000 แต้มกับ 50,000 แต้มจริงๆต่างกันนิดเดียวนะเชื่อไหมว่าต่างกันไม่กี่วินะครับดังนั้นคือแบบมันถ้ามันเร็วอะมันเราทำแต้มได้เร็วอะไรเงี้ยครับเนาะมันก็จะทำให้ เวลาที่เรา ทำแต้มแล้วผ่านด่านเร็วอะครับไป wave หลักไป wave อื่นๆเร็วอะครับมันจะทำให้เราแบบมีโอกาสที่จะได้แต้มบวกทีละแบบ 4-5 พันเมื่อเทียบกับของเก่าที่เราเคยทำเพราะว่าการผ่าน wave มันสำคัญนะครับมันเลยไป wave หนึ่งมันก็จะได้แบบแต้มเยอะขึ้นทุกคนเข้าใจไหมงงไหม งงไหมว่าการผ่าน wave มันสำคัญเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ด่านที่มันมีบอสอะด่านที่มีบอสสำคัญมากครับยิ่งแบบว่าเราทำให้ด่านที่มีบอสมันผ่านได้นะครับมันก็จะไปเร็วขึ้นอะไรเงี้ยฮะ ผมว่าเนี่ยเห็นไหมมันออกเพราะ harpy ครับ เนี่ยผมก็อาจจะปาเต็มนิดนึงเพราะว่า มันเป็นบอสอะตายเลยเห็นไหม ซึ่งอันเนี้ยแบบผมอะถามว่าผมใช้แบบเซตประมาณไหนนะครับ จริงๆอะผมว่าแม่งการแม่นยำสำคัญเว้ย เพราะว่าถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมแบบลงเรื่องไอ้เรื่อง skill อะว่า skill แบบบางอัน skill มันไม่ได้กะนะครับแค่สถานะมันไม่เต็มเว้ย คือความแม่นยำสถานะทุกคนแบบมือใหม่จำไว้เลยนะครับว่าความแม่นยำสถานะแม่งคือความแรงนะครับเพราะเวลาการที่ทำให้หลอดมันเต็มเร็วขึ้นนะครับอย่างสมมติว่าคุณแบบมันจะเต็มมันจะติดรอยเต็มที่แล้วใช่ไหมแล้วคุณก็เตะท่า somersault ของไอเนี่ย สมมติมันจะเต็มรอยแล้วใช่ไหมอีกนิดเดียวมันจะเต็มรอยใช่ไหมแล้วคุณเตะซ้ำอ่ะมันแรงมากนะครับแต่ถ้าคุณเตะเพื่อให้มันแบบ มันแบบสถานะรอยมันขึ้นโดยที่หลอดยังไม่เต็มมันจะไม่แรงงงไหมเอ่ย ก็คือว่า เวลาเราใช้ skill สถานที่มีสถานะอะไรครับใส่ศัตรูที่สถานะนั้นเต็มวงแล้วมันจะแรง นะครับเช่นแบบเอาท่าชนลอยเมื่อกี้นะครับโล่ชนลอยเนี่ยไป ใส่ตัวที่ลอยอยู่ซึ่งมันเป็นไปได้ยากนิดนึงเนาะเพราะว่า มันลอยอยู่เราจะไปชนมันได้ไงถูกไหมแต่ถ้าเตะมันเป็นไปได้ นะครับคือสมมติว่าตัวไหนมันลอยอยู่แล้วเราก็แบบไปเตะซ้ำตัวที่มันลอยนะครับถ้าเตะมันจะแรงขึ้นมากเข้าใจไหมฮะงั้นความแม่นยำคือความแรงนะครับทุกคน มือใหม่จำไว้นะจ๊ะ นะครับความแม่นยำคือความแรงนะครับแต่ว่า แต่ว่า บางทีถ้ามี regen แรงๆมันก็ต้องใส่ regen อะประมาณนั้นแหละเพราะว่าเซตแม่นยำส่วนใหญ่มันเป็นเซต ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดมันเป็นเซตของ rare นะครับ เนี่ยจริงๆเจอ 70,000 ผมเลิกเล่นเลยก็ได้เนี่ยแต่ว่าเห็นว่าเวลาเล่นก็แบบ คือพยายามดูว่าศัตรูว่าหายไปไหนมันต้องตาไวว่าลงมาจะทำอะไรต่อแล้วก็ skill อย่าลีลามากอย่าง Wind Slayer เนี่ยที่มันมีการตีแบบทั้งหมดประมาณ5ฮิตใช่ป่ะ มันตีฟันฟันหนึ่งรอบฟันฟันหนึ่งรอบแล้วมันเกี่ยวไปแล้วก็ฟันฟันหนึ่งรอบฟันฟันหนึ่งรอบหมด5ฮิตอะไม่ต้องตีหมดก็ได้นะครับเราลงมาก็ได้นะประมาณนั้นแหละนะฮะเห็นไหมเกิดแล้วนะครับอันนั้นแบบเซตที่ผมใส่เมื่อกี้ก็คือยังจริงๆความแรงสำคัญครับโหมดนี้ความแรงสำคัญไม่ต้องเป็นต้องใช้ regen นะครับผมใช้อันที่มัน skill ผมครบอะแล้วผมก็ปรับอาวุธเอาปรับแบบเขาเรียกอะไร ปรับอุปกรณ์เอาให้มันสามารถให้มัน match กันอะเช่นแบบเดี๋ยวจะทำค้อนลอยให้ดูนะเพราะค้อนลอยผมใช้ผิดลงนะครับอ่ะอันนี้เกินแล้วผมออกกันนะผมขออนุญาตออกนะครับเพราะว่าห้ามออกนะทุกคนถ้ามันเลยปุ๊บห้ามออกนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเกินไป100,000มันก็ไม่ได้อะไรแล้วอะผมก็กดออกได้เพราะผมรับรางวัลในหมดแล้วนะครับเห็นไหมมันตีไปเรื่อยเลยตีไปเรื่อยนี่ถ้าไม่ตายนี่น่าจะแบบ <laughs> อาจจะถึง300,000อะไรเงี้ยรอมันมีแต้มเยอะกว่านี้ก่อนแล้วค่อยเล่นแล้วกันนะอ่ะนะครับกดออกแล้ว มาดูท้าทาย อะไรวะท้าทายอันดับนะครับท้าทายอันดับอ่ะผมก็ยังยืนยันว่าแบบเท่าที่ผมใช้นะผมว่าแม่ง สุดท้ายความแม่นยำก็สำคัญเนี่ยความแม่นยำสำคัญ นะครับเลยเราผมยังเลยเราจะโดยเฉพาะคอลอยเวลางัดถ้ามันงัดไม่ติดทีเดียวมันจะเบาแต่ถ้างัดแล้วติดรอยมันจะแรงงงไหมงัดแล้วไม่ติดรอยมันเบามากแต่ถ้างัดแล้วติดรอยเพี้ยเนี่ยมันแรงตั้งแต่ถ้างัดแล้วยังไม่ต้องตวัดนะก็แรงนะครับเนาะผมก็เลยใส่นะครับ Wing Lord Poison Ring เพราะว่าใช้กับค้อน พิษทำไมผมมีค้อนสายฟ้า6ทำไมไม่ใช่ค้อนสายฟ้า6เพราะว่า <laughs> มันไม่มีตัวบวกไงมันไม่มีบวกมัน boost พลังโจมตีพิษมันไม่ได้ boost พลังโจมตีสายฟ้าไงไม่ก็ใส่ไปแล้วนะครับ เคยลองใส่ Heaven Glory ด้วยนะครับเพราะว่ามันทำให้ เหมือนแบบ บวกพลังโจมตีธาตุเยอะใช่ไหมแต่ว่า มันไม่มีแม่นยำลอยเพราะว่าไอตัวของคาม่ามันไม่มีคาม่าบวกแม่นยำลอยเข้าใจไหมฮะ มันก็มีไฟอะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่กับค้อนลอยกับในหมวดนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเราก็เลยใส่ตัวนี้แล้วก็เลยใส่ค้อนพิษแล้วก็มี template พอดี6นะครับช่วงกิจกรรมแพนโดล่าคราฟบ่อยก็เลยได้6มานะครับก็ boost พลังโจมตีพิษไปอีกนะครับ แล้ว ก็เนี่ย3284นะครับไอตัวเนี้ยจริงๆแบบสัตว์เลี้ยงอะผมแม่งก็ยังแบบมันก็พูดยากไม่รู้จะใช้ตัวไหนวะเพราะว่า เนี่ยมันก็ เพราะว่ามันแบบ แม่งพอๆกันเลยวะ จะถามว่าจะใช้ไอ้นกลอยได้ไหมผมว่าแม่งพอๆกันเลยลองก็ยังไม่เห็นความต่างนะครับหรือว่าแต่ละรอบมันเล่นได้ไม่เหมือนกันไม่รู้อะก็คือใช้ถ้าชาติก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับหรือใช้ไอตัวฮาร์ปี้ก็ได้ฮาร์ปี้ที่ลอยอะตามอาวุธเนาะนะครับแล้วก็ ไอ้นี่ก็ใช้ได้นะไอ้วัวเนี่ยวัวทุกคนมีอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นนะฮะคือผมไม่แน่ใจว่าพอค้อนพิษแล้วมันใช้อย่างเงี้ยแล้วมันบวก อีวัวเนี่ยมันบวกแบบเอาชิบหาย มันบวก damage Boost damage เชื่องช้าอะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ยนะ ก็เลยแบบ เอ๊ะ มันบวกให้กูเปล่าวะ ก็งงงอยู่นะครับไม่เป็นไรใช้เถอะนะครับก็ใช้เดี๋ยวใช้บวนน้องคนนี้ไปแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวใช้เซตนี้ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวดูความ combo ของ e Lady Terra Lady Gay แล้วก็ โลเจนนะครับนะ โลเจนนะครับโลเจนแม่งแบบ มันไม่ได้อาวุธที่แบบว่าเหมือนกับ เอาไว้แบบเน้นแรงอย่างเดียวครับแต่มันก็เน้นแรงได้เพราะว่าถ้า skill ของ N5 มันนะพอโดนชนแล้วศัตรูจะโดนโจมตีแรง6วินะครับคือถ้าชนแล้วแบบบอสมันลอยแล้วตีทีเดียวตายนะครับถึงแม้มันจะเป็นคอนพิษก็ตามนะฮะเรามาดูกันนะครับ ถ้าได้ไม่ถึงแบบ 50,000 อย่าว่ากันนะแต่คิดว่าถึงแหละตอนนี้มัน 79,000 นะครับผมอยู่อันดับ3อยู่ก็ จริงก็พอแล้วละเหนื่อยแล้วล่ะ เล่นหลายรอบแล้ว ไม่ต้องรีบตีเลยนะครับ แต่ตัวไหนอะถ้ามันแบบบวกเนี่ยไอตัวแรกๆอะเราแบบ เห็นมันอะคีไหมแล้วไอตัวแรกๆอะเราไม่ถ้ามีโล่ไม่ต้องชาร์จนานนะครับเสียเวลามันตายอยู่แล้วนะครับเนี่ยปล่อยแล้วปล่อยเลยแล้วก็ตวัดให้เร็วนะครับนะเห็นไหมเต็มไปแล้ว เนี่ยกดเร็วไปแม่งบั๊กอีกแล้วเนี่ยจริงๆแม่งคือแบบมันต้องแบบ พยายามใช้สอย skill ให้ประหยัดนะจ๊ะ ทุกคน เนี่ยแล้วก็แบบพยายามแบบ ตีในแนวที่แบบว่ามอนมันจะโดนเยอะครับ แล้วมันก็จะแบบเร็วใช่ไหม นี่ยังช้าเนี่ย พุ่งเลย เนี่ยร้อนเลยเย็นใหม่ละ ร้อนเลยเย็นถี่เหลือเกินมึง ระวังนะครับเวลาใช้เวลาเราดูให้ดีว่า buff เราจะหมดหรือยังนะครับไม่งั้นไปกด skill Lady Terra ตอนที่มันจะใช้เสริมแก่งท่าให้เรานะฮะซวยเลยนะครับ เห็นไหมร้อนเลยเย็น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  เนี่ยเหมือนผมไม่ได้เอามันมาแบบ ไม่ได้เอามันมาแบบทำแบบว่า ตายเห็นไหมเหลือ2 นาทีครึ่งนะครับ ไม่ได้เอามันมาใช้ skill 1เลยเนี่ย กลัวมันแบบไปขัดมันอะเพราะ skill 1แบบผมว่าแม่งยังแบบมัน bug หรือเปล่าก็ไม่รู้อะมันแบบ ที่ผมเคยลองให้ดูเห็นไหมว่ามันแบบถ้าไฟไม่เต็มวงหรือว่า slow ไม่เต็มวงอะครับ มันไม่บวกสถานะไฟไหม้หรือ slow ไว้มันต้องเต็ม1วงก่อนอะ ถ้าใครไม่เคยดูไปดูได้นะครับ เห็นไหมร้อนเรียนไหมละ ร้อนเรียนมึงทีเลย เนี่ยพวกนี้ไม่ต้องชาร์จแรงอะไรครับตายอยู่แล้ว ไม่ต้องชาร์จนานเสียเวลา เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คอนเจนมันแบบว่าเอ้ยไม่ใช่คอนเจนอะไรวะ ไอโลเจนเนี่ยแม่งเหมาะกับการแบบ เหมาะกับการ combo กับไอเจสองคนนี้จริงๆ เพราะว่าพอมันติดไฟเลดี้เทล่าก็ใช้ใช่ไหม พอใช้ปุ๊บมันก็อาจจะติดน้ำแข็ง แล้วไอ้ป้าเทาก็ใช้ต่อยไหมมันจะวนเป็น loop อะครับ ตัวไหนที่บวกพลังโจมตัวไหนที่มันมีแบบอย่างเครื่องหมายเนี่ยเครื่องหมายพลังโจมตีเนี่ยแปลว่าพอเราฆ่าเสร็จมันจะบวกพลังโจมตีใช่ไหมฮะผมอาจจะไล่จริงๆจะส่วนใหญ่จะไล่ตีไม่ละ ไหนวะ ผมจะไล่ตีแบบว่า เดี๋ยวทีเดียวตายเลย ผมจะไล่ตีตัวที่มี อย่างนี้เครื่องหมายโล่มันคือบวกพลังป้องกันผมไม่ต้องการอะ ไอตัวเลือดเนี่ยจริงๆแบบไม่ได้ต้องการเหมือนกัน <laughs> แต่ว่ารำคาญ เฮมันนาคีไหม มันปล่อย skill ทีอะครับ อันนั้นมันเคลียร์มอนให้เราได้เยอะมากครับไอตัวเจอีเจเลดี้ทาร่าเนี่ยแล้วผมแบบอัพนางเต็มประมาณนึงแล้วนะ แม่งก็เลยโหด เอาจริงผมแบบได้คะแนนเยอะเพราะว่าสหายเลยเว้ย <laughs> พูดตรงๆเลย เพราะว่าแม่งโหดกว่าคอนลอยกูเยอะ คอนลอยกูกากาก นะครับ มีคนอยากให้รีวิวคอนลอยผมก็แบบผมเล่นไม่เก่งอะ ผมไม่เคยใช้ในโหมดแบบปกติเลยนะเว้ย ใช้แต่โหมดอย่างเงี้ยเพราะมันจำเป็นต้องใช้เงี้ยอ่ะ1 นาที 43น่าจะถึง 70,000อยู่นะครับทุกคน เรามารอดูนะ แต่คิดว่าไม่ได้ชนะหรอก นะครับ เนี่ยเห็นไหมบางทีก็ <laughs> ไปกดซ้ำกับมัน เนี่ยร้อนเลยเย็นร้อนเลยเย็นร้อนเลยเย็นเหมันอัคคีร้อนเลยเย็นร้อนเลยเย็นแม่งวนกันอยู่ไงเห็นไหมมาอีกแล้ว คือแบบไอ้ร้อนเลยเย็นมันอะความโหดของมันคือแม่งแบบแม่งไม่มี cooldown เว้ย คือขอให้แบบการกระตุ้นมันถูกอะ มันถูกของมันอะเนี่ยเห็นไหมตัวนี้มันจะเพิ่มความคลั่งเอาตายแล้ว นะครับขึ้นเป็นหอยๆม้วนๆสีแดงๆอะเพิ่มความคลั่งคือทำให้เวลาเราตีปุ๊บเนี่ยนะครับค่าคลั่งมันจะเต็มเร็วขึ้นนะครับก็อันนี้ก็จะไล่ตีนะครับกับตัวที่เพิ่มพลังโจมตีแต่ว่าตัวที่ เป็นแบบอาจจะเป็นพลังป้องกันอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยได้สนใจครับ หมดยัง ขึ้นเว็บใหม่แล้วอ่ะ6แล้ว นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยพลังโจมตีเนี่ยเราต้องตีให้ตายเลยเพราะว่ามันได้พลังโจมตีนะครับนะ น้องเขาใช้พลังแล้วเราก็แบบใช้หน่อยนะครับเห็นไหมว่านานๆผมจะใช้ทีนะ เนี่ยเห็นไหม คือมันโหดตรงเจ๊มันคอมโบด้วยกันเองอะนะ รู้ว่าตีไม่ถึงก็ไม่ต้องไปตีนะครับเราก็กิ้งไปหาก่อนนะครับไม่งั้นมันเสียจังหวะ เนี่ยร้อนละเอียดใหม่แล้วแล้วก็โดนเก็บเห็นไหม กูจะทำได้ไหมมาละเสียวแล้วเนี่ย ผมถ้าไม่ถึงแบบ 70,000 จะว่ากันนะครับทุกคน เล่น มาแล้วอันนี้มันจะมีบอสนะครับเห็นกองนี้ซัดเลยครับ เห็นมันเป็นกองรวมกันซัดเลย กูปล่อยหมดเลยแล้วกัน กลัวแมงป่องมันไม่ออกมา ต้องเล่นหลายรอบนะครับมันรอบเดียวมันไม่ได้แบบ นี่หัวใจผมเต้นตึกๆเลยเนี่ยกลัวไม่ได้ โอ้ยเสียวว่ะ โอ้ยตายแล้วรอบนี้ไม่น่าได้ทุกคนคือทำไมไม่ผ่านแมงป่องนะครับ เอามาทุกคนมาดูกัน กูใช้ทุกอย่างเลยแล้วกัน <laughs> ขอให้แมงป่องแม่งตาย ไอ้เหี้ย ทันไม่ทันไม่ทันโว้ย 58,000ได้ไหม <sighs> นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับเล่นไปเดี๋ยวมันก็เกิน 70,000 เองอะถ้ามันผ่านแมงป่องเมื่อกี้เห็นไหมผมได้ 79,000 ตอนนี้ยังเป็น3อยู่แต่เดี๋ยวอาจจะโดนแซงนะ ครับก็ประมาณนี้แหละนะครับดังนั้นเวลาเล่นนะดู skill ดีๆคืออย่าใช้สุ่ม4สุ่ม5คือแบบให้มันลองกองรวมกันก่อนแล้วก็ใช้บางทีต้องเดินไปตีมอนนะครับแล้วก็ลากกลับมาเนี่ยแล้วก็ใช้นะครับแล้วก็ต้องดูว่า skill สหายเรามันเหมาะกับทำอะไรอย่างเช่นป้าเทามันจับรวมกลุ่มได้แล้วก็ยัดขึ้นไปได้ใช่ป่ะแต่ว่าอย่างแบบไอตัว Gigantic อะเวลามันฟันทีมันลอยอะไรเงี้ยซึ่งแบบบางทีผมมาใช้ Gigantic แต่ว่าใช้ฟันเพื่อให้ลอยแล้วเราก็ไปปั่นขึ้นเพราะว่า Gigantic มันฟันเบามันไม่ตายเหมือนป้าเทาป้าเทามันปั่นเดียวตายใช่ไหมนะครับก็เป็นประมาณนั้นแหละเนาะนะครับอ่ะจริงๆคลิปนี้จบแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอลองเล่นอีกรอบนึงให้ดูแล้วกันนะครับลองเล่นอีกรอบนึงให้ดูแล้วกันเดี๋ยวจะใช้ไอ้ตัว ใครปิดก็ปิดได้เลยนะครับนะจะลองเล่นให้ดูอีกรอบเฉยๆนะครับนะอ่ะเดี๋ยวจะ มาลองดูกันไป ดูว่าจะถึง 70,000 ไหมนะครับ ดังนั้นเมื่อกี้ขายนิดเดียวเองผมก็บงบงอยู่ลีลา เพราะบางทีเห็นไหมว่าแบบ บอสมันออกช้าด้วยจังหวะด้วยอะไรแบบนี้ครับมันก็ทำให้เราแบบพลาดเหมือนกันอะไรเงี้ย นะครับ นะ เนี่ยถ้าเจอตัวเกตอย่างเงี้ยผมวิ่งเข้าไปเลยนะ เห็นไหมร้อนและเย็นร้อนและเย็นชิดกัน มึงบักปะเนี่ย เสริมเก่งท่ามาแล้ว ถ้าปกติเป็นเล่นเกมธรรมดามันจะแบบว่า มันจะเสริมแก่งท่ามันจะใช้เร็วมากนะครับแต่ว่า อันนี้มันแบบ มันใช้ดีเลย์หน่อย เดี๋ยวไปกองรวมกัน นี่เห็นไหมมันเคลียร์มอนให้เยอะมากนะครับ <laughs> ขอบคุณเจเจทั้งสองคนด้วย มาณที่นี้ด้วย40ไม่รู้เว้ย อ่ะ ใครจะออกก็ออกได้เลยนะครับผมเล่นแบบกดไปเรื่อยๆใช่ เห็นมันเดินโดเดโดเดแล้วก็ซัดใส่ให้ ปึ๊บ ตูมอุกกาบาต จริงท่ามแรงอยู่นะ มารวมกันมามึงมากูชาร์จรออ่ะชิบหายเอ้ย เอียงกูเนี่ยเอียงเนี่ย26แต่ก็ไม่แน่นะครับบางทีช่วงแรกทำเวลาไม่ดีช่วงหลังแบบเราโชคดีก็รอดไป เนี่ยใช่ไหม บางทีก็ ถ้าเสริมแก่งธาตุฟาดทีเดียวนี่กระจุยฮะ เสริมแก่งธาตุมันเสริมแบบธาตุผิดด้วยนะจ๊ะ เนี่ย มันแบบ skill แม่งออกบ่อยเหลือเกิน ตีมันก่อนแล้วกัน พุ่งหามึงเลย ใช้ก่อน อะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดเลยเนี่ย มั่วมั่ว เนี่ยคือบางทีแบบไม่ต้องรีบใช้ก็ได้ครับรอให้มอนมันเข้ามาเยอะหากันก่อนแล้วเราก็ค่อยใช้ มาสักทีเถอะวะบอสเนี่ย มาละ ปัญหาคือ มึงจะติดลอยไหมเนี่ย มึงจะติดลอยไหม ไม่เอาไม่เอาท่านนี้ไม่เอาโถ่เอ้ยกู ผิดจังหวะแล้วทุกท่านเอ๋ย อ่ะตาย ไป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 อย่าบ่นเกม อย่าบ่น ผมจะชอบไล่ตัวแบบที่มันแบบอย่างเงี้ย เอมานาคีนี่มาบ่อยเหลือเกินกับไอ้ร้อนหรือเย็นเนี่ยร้อนหรือเย็นร้อนหรือเย็นเนี่ย ก็แรงอยู่แล้วนะฮะทุกคนเพราะว่า เจเขาแบบเต็มแล้วนะครับแล้วเราก็ มีอุปกรณ์ที่ดีด้วยจ้ะ อุปกรณ์แบบ อุปกรณ์สหายนะฮะเป็นอุปกรณ์ที่แบบอย่างเงี้ยโล่มันเหมาะอะไรแบบนี้ครับถ้ามันเข้ามามุงอ่ะเสร็จนะครับ รอบนี้มาดูกันว่าจะผ่านแมงป่องได้ไหมคือถ้าผ่านแมงป่องได้ครับก็ 70,000 คิดว่าแบบได้แต่ถ้าไม่ผ่านก็เท่านั้นนะก็อย่างที่เห็น นะครับ ไป มันคี เนี่ย ค้อนมันไอ้โล่มันเหมาะกับแบบเวลาโดนลุมครับเห็นไหมเคลียร์ทีเดียวไปเลย7หรือ8วะอ๋อไม่ใช่ยังไม่ใช่ด่านนี้ ต้องรีบเคลียร์ แล้วก็ลากบางทีก็ต้องลากอ่ะทุบให้มึงก่อนก็ได้ มึงเนี่ย หิวจ้าง ทีก็งงแล้วผมใช้ skill อะไรวะ ไปใช้ skill ตรงไหนวะแต่ก็แบบอ่ะ มองไม่เห็นกูก็ยิงไปก่อนแล้วกันเติม มาดูกันว่าเราจะผ่านน้องแมงป่องหรือเปล่านะครับ คือมันไม่ใช่ด่านนี้มันเป็นอีกด่านหนึ่ง มันเป็นอีก wave หนึ่ง <sighs> มารวมกันสักทีมากูเหนื่อยแล้วเนี่ย เฮ้ยมีสิทธิ์ไม่รอดว่ะทุกคน เห็นไหมเล่นโชว์ไม่ได้เลย ไม่ถึงเลย มา ยังอีก โอ้ย41คนมาดูว่ามันจะทันไม่ทันจะทำได้ไหมอ่ะนี่ไงว่าวโชย เนี่ยมันจะไม่ถึงเพราะอย่างเงี้ย ชาร์จเต็มเลยกัน <laughs> มึงมาลุมโก กดมั่วแล้ว มันคือวงมโหรีเลยเนี่ย เนี่ย มันไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้แล้วเนี่ยทุกคน ไม่ทันอ่ะแมงป่องไงมันก็ออกมาไม่ทันอ่ะ ตีไม่ทันตายละอ่ะเลิกแล้วต่อกันนะครับทุกคน <laughs> พอไม่ถึง 70,000 นะครับมันต้องเล่นหลายรอบไหมผมก็ไม่ได้นะครับเมื่อกี้มันได้ 70,000 ติดกันเลยก็เลยแบบทำไปได้ 79,000 นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะตอนนี้ผมเป็นที่3อยู่ขอให้ผมได้ที่3แล้วกันนะ คือกับที่4อ่ะห่างกันไม่เยอะหรอก กับท่านบุญนี่ก็ห่างกันไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็ โอ้ยเหนื่อยเกลียดเล่นละนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นท้าทายนะครับนะขอบคุณมากครับ